สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สิบเจ็ด กันยายนหลังจากทำ all time high แล้วราคา ของทองคำจะย่อหรือเปล่า เพราะว่าตัวของผลประชุมเฟดก็ใกล้จะออกแล้วนะ อีกไม่ถึงเท่าไหร่ชั่วโมง <laughs> เขาเดาเองแล้วกันนะ คืนวันพุธครับเกี่ยววันพฤหัสนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าระหว่างทางมีโอกาสเป็นแบบไหนได้บ้างเนาะ Channel ราคาของ Weekly คือตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้ขึ้นแบบไม่มีรั้วกั้นนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องคาดการณ์ได้จาก สุดระยะรายวันประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ากูรูกูรูหลายท่านก็บอกว่า สองพันหกร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีโอกาสถึงนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับกรอบล่างที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคือตรงนี้นะ สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง นะคะ แต่ข้างบนเนี่ยมีโอกาสตั้งแต่ สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย เลยทีเดียว โอเค เห็นภาพ แล้วก็แรงซื้อนะคะ วันนี้ตกนิดหน่อยแค่นั้นแต่แรงขายไม่มีหรอก แต่ว่าราคาจะย่อเพราะว่าแรงซื้อตก มาดู Daily Daily เหมือนกันสภาพเหมือนกันเลยทุกคนคือไม่มีกรอบ เพราะฉะนั้นกรอบล่างของ Daily ก็เป็นที่เดียวกันกับ Weekly นั่นแหละ สองห้าสามหนึ่ง นะคะ แรงซื้อแรงขายวันนี้ล่ะ แรงซื้อพักตัวนิดหน่อย แรงขายยังไม่มาอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูสี่ชั่วโมง โอ้โห เห็นโมเมนตัมค่ะ ลงถ่วงมาขนาดนี้ก็แสดงว่าอยากจะย่อใช่ไหม ก็มีโอกาสนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เองนะคะตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็จะออกประมาณทุ่มครึ่ง ก็ดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อนแล้วกันนะว่าถ้ามันไม่หนุนอะไรอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันอาจจะหลุดกรอบ ตอนนี้กรอบสี่ชั่วโมงอยู่ระหว่าง สองห้าแปดเก้าจุดห้าสี่ กับ สองห้าเจ็ดห้าจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็ดูแบบอุ้ยแท่งถัดมาก็มีแรงกดดันขาลงค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเหมือนอยากจะเทขายทำกำไรก่อนที่ข่าวจะมาประมาณนี้เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยกระตุ้นเนี่ยมีตัวเดียวคือประกาศตัวเลขเศรษฐกิจรอบทุ่มครึ่งนะ เพราะฉะนั้นก่อนข่าวมาก็อาจจะเทก่อนหรือว่าเอ่ออาจจะเทนิดๆหน่อยๆแล้วก็ rebound ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นราคานะคะเพิ่งจะทดสอบกรอบล่างของสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามาตามดูก่อนว่ามันจะมีโอกาสหลุดหรือเปล่า เพราะตอนนี้สัญญาณ blue dot ข้างล่างมา แล้วก็ขัดแย้งกับข้างบนนั่นคือสัญญาณกดดันลูกศรนี่หมายถึงว่า แรงขายเยอะนะ เพราะฉะนั้นมันกดดันกันสองอย่างคือ bull dot นี่หมายถึงว่า เฮ้ยหยุดเล่นฝั่งข้างล่างก่อนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสัญญาณกดดันก็มานี่คือแบบขัดแย้งกันรุนแรงมากประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วแรงซื้อแรงขายล่ะ แรงซื้อแรงแรงซื้อพักแรง แรงขายตั้งเขามาทุกคนค่อนข้างแรง แต่ว่ามันยังไม่ตัดระดับศูนย์นะคะ ถ้าตัดลงระดับศูนย์หมายความว่าไปเต็ม max นะครับ อันนี้ก็คือตั้งเขามานั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาเช็คระยะของ resistance หรือว่าใน time frame ย่อยก่อน แต่เราเห็นโมเมนตัมถ่วงลงแบบสวยงามอย่างนี้ เราก็เชียร์เหยียบกราฟช่วยทีเดียวเลยนะ ฝั่งขา sell เนี่ย แต่ระมัดระวังก่อนนะคะ เพราะว่าแท่งก่อนหน้าทดสอบ สองห้าเจ็ดห้า แท่งถัดมาก็ทดสอบอีกเนี่ย ติดตามดูก่อนว่าใน time frame ย่อยหลุดไหมนั่นเอง มันดูยังไงอ่ะ มาดูกันหน่อย สิบห้า เป็นแบบนี้นะจ้าเธอ Channel ของ เอช หนึ่ง คืออยู่ระหว่าง สองห้าแปดหกจุดแปดศูนย์ กับ สองห้าเจ็ดสี่จุดสี่แปด นะทุกคนมันแบบ test ลงมานิดหน่อยแล้วก็เลยเลยไป อยากจะกด sell ตามเนี่ย ระวังติดอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันลงแรงแล้วก็ เออแรงนั่นแหละ <laughs> มันจะเด้งกลับก่อนได้ ถ้ามันเด้งกลับเนี่ย มันต้องทดสอบตรงนี้ก่อนนะทุกคนที่มันหลุดลงมาแล้ว สองห้าเจ็ดห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้ามันไม่ผ่านตรงเนี้ย ปีนไม่ได้มันก็จะตกลงไปต่อ ก็คือฝั่งขาลงมันดูทรงเขามาอยู่แล้ว โมเมนตัมมันเริ่มมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันปีนได้มันจะไปอีกเลเวลหนึ่งได้นะ ก็คืออาจจะ rebound ตัวกลับเล็กๆก่อน จุดนี้คือจุดจุดที่ถ้าเขา rebound ได้แรงจริงๆ เขาไม่ควรไปผ่านจุดนี้นะครับ ถ้าอยากจะเทขายต่อ จุดจุดนี้คือเท่าไหร่ แถวบริเวณ สองห้าแปดศูนย์ ถึง สองห้าแปดสอง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีแนวต้านสองด่านนะคะ ตอนนี้คือตรงนี้ สองห้าเจ็ดห้า กับ สองห้าแปดสอง ถ้า rebound ขึ้นมาแล้วไปไม่เกินนี้เนี่ย ก็คือฝั่งขาลงจะได้เปรียบ ถ้าฝั่งขาลงได้เปรียบถัดจากสมมติขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ตบลงมา ตรงนี้เป็นแนวต้านแรกใกล้สุดนะ เจ็ดห้า เนี่ย turn เป็นแบบ area of conversion เลยนะ เป็นได้ทั้งขาแนวต้านแล้วก็แนวรับนะ โอเค แต่ว่าถ้าลงมากกว่า สองห้าเจ็ดห้า ไปไหนต่อ เดี๋ยวไปเช็ค support ข้างล่างกัน เลเวลถัดมาคือตรงนี้นะคะทุกคนก็คือแถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่บริเวณราคา สองห้าห้าห้าจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ถ้าลงได้ต่ำกว่านี้อีกนะคะ ก็คือตรงนี้เลย กรอบล่างของ ตอนนี้เป็นกรอบล่างของ weekly กับ daily แล้วนะ ที่บริเวณ สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง ถึง สองห้าสาม เฮ้ย สองห้าสองเก้า จุดเท่าไหร่ หกสอง ประมาณนั้นนะ โอเค แล้ววันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างสุดตรงไหน สุดระยะสวิงข้างล่างสุดแค่นี้ค่ะทุนค่ะ สองห้าห้าเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสลงมาทดสอบ สองห้าห้าเก้า ถึง สองห้าห้าห้า นะคะ ในกรณีที่หลุด สองห้าเจ็ดห้า โอเค เห็นข้างล่างแล้วนะ ถ้าลงมากกว่ากรอบตรงนี้อีกเนี่ยก็เลเวลถัดมาก็เป็นนู่นนี่เลยนะครับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของเฟรมสี่ชั่วโมงเลยนะ ที่ สองห้าหนึ่งศูนย์ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค เห็นภาพเนาะ ทีนี้มาดูฝั่งขาขึ้นด้วย เพราะว่าที่บอกว่าถ้ามัน rebound ขึ้น มันไม่ควรไปเกินตรง สองห้า เท่าไหร่ สองห้าแปดสอง ใช่ไหม ถ้าไปเกินล่ะ ถ้าไปเกินก็นี่ test ซ้ำ resistance นี้ สองห้าแปดหก กับ สองห้าแปดเก้า แล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ใหม่ ทำ all time high ใหม่เนี่ย เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญที่รอทดสอบอยู่คือ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยสิบหก และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันตรงไหน เล็งหน่อย ตรงนี้นะครับ วันนี้ สองพันหกร้อยสี่ เอง สุดระยะสวิงรายวันวันนี้ที่ สองพันหกร้อยสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือระดับ สองพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อยสิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็นู่นเลย ไปลุ้นนู่นเลย สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นระหว่างรอข่าว ประกาศอัตราดอกเบี้ยเฟดก็มาลุ้นผลของ เอ่อ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐคืนนี้ก่อนนะคะ ทุ่มครึ่งนะคะ ก็อาจจะเหวี่ยงไปมาอยู่ในกรอบสี่ สี่ชั่วโมงนี่แหละ แต่ว่าอาจจะขยายกรอบลงด้านล่างก็ได้ ถ้าเหวี่ยงขึ้นไปแล้วไม่สามารถผ่าน สองห้าห้าสอง โอเค เห็นภาพ แล้วทีนี้ เอ่อ จะพูดว่าอะไร พูดว่าลุ้นนั่นแหละ รอดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะคะ ก็ถ้าข่าวก็ไม่สนับสนุนอีกเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเทขายทำกำไร ทำกำไรแรงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนสำหรับการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด แต่ว่าตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะว่าเฟดจะลดที่ ห้าสิบ บี พี เอส นะคะ ก็คือถ้าออกมา ห้าสิบ บี พี เอส จริงๆก็อาจจะหนุนราคาทองคำขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ไปไกลมากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าออกมา ยี่สิบห้า บี พี เอส นี่เซอร์ไพรส์ตลาดนะทุกคน เซอร์ไพรส์เพราะว่าตลาดให้น้ำหนัก ห้าสิบ มากกว่าไง ถ้าออกมา ยี่สิบห้า นี่จะเกิดอะไรกับทองคำ อาจจะโดนเทหนักได้นะคะ เพราะว่าผิดหวังมาก <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วก็เฟดลดนิดเดียวเนี่ยแสดงว่ามันจะทำให้ดอลลาร์ยังแข็งอยู่นั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปเช็คตามที่เราบอกไป ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย